KenganAshura ซีซั่นที่สองการกลับมาของการต่อสู้บนสังเวียนเลือดที่ผู้คนเฝ้าจับตามองและรอคอยการกลับมาไม่สุดหลังจากห่างหายไประยะเวลา ห้า ปี และในที่สุดในครั้งนี้ก็ได้กลับมากลับมาในรูปแบบแอนิเมชันอีกครั้งกับการต่อสู้ของโทคิตะโอมะที่หลังจากจบการต่อสู้ในซีซั่นแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่การต่อสู้นี้มันก็เพิ่งเริ่มต้นเพราะยังมีนักสู้ที่เป็นตัวแทนจากหลายบริษัทเพื่อมาห้ำหั่นกันเพื่อจะเป็นสุดยอดนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด และผู้ที่เป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในครั้งนี้จะเป็นใคร และผู้ที่สามารถชนะในศึกเคนกันในครั้งนี้ไปได้นั้น ตัวแทนนักสู้ผู้นั้นจะกลายเป็นผู้ที่จะครอบครองเศรษฐกิจญี่ปุ่น และใครกันแน่ที่จะกลายเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดบนสังเวียนเลือดในครั้งนี้ ก็คงต้องติดตามในเรื่องราวของ KenganAshura ซีซั่นที่สองนะครับก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านพบกับผมวิวิทย์จากช่อง Vind to Go วันนี้ช่วงรายการแนะนำของเรื่อง KenganAshura ซีซั่นที่สองนะครับและในที่สุดผมก็ได้ดูหนึ่งในการ์ตูนที่ผมรอมาอย่างเนิ่นนานอย่างมากๆรอคอยแบบที่ผมเคยทำในคลิปอย่ารีบเล่าไปในคลิปที่เป็นข่าวในสมัยก่อนนู้นและเป็นข่าวเกี่ยวกับ KenganAshura ซีซั่นสองที่มีการประกาศหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจและเป็นการป้ายยาแบบเบื้องต้นเลยว่า KenganAshura ซีซั่นแรกมันน่าใจอย่างไรซึ่งในวันนี้ที่ผมอ่านผมดูจบไปที่เรียบร้อยแล้วและสิ่งที่ผมขอแนะนำเป็นสิ่งแรกเลยนั่นคือ KenganAshura ซีซั่นที่สองนี้ก็ยังคงความสนุกความมันและงานภาพที่สวยงามอย่างเช่นเดิมก็ต้องพูดถึงงานภาพแล้วก็ต้องพูดถึงซีโอที่ได้ทำเรื่อง KenganAshura ซึ่งซีโอที่ทำนี้ก็ยังเป็นซีโอเจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นคือซีโก แอล เอ อาร์ เอ็กซ์ Entertainment หรือ Alex ก็หนึ่งในซีโอที่ทำ KenganAshura แต่ซีซั่นแรกจนมาถึงปัจจุบันและสิ่งที่ผมขอชื่นชมของ ซี โอ แอล เอ อาร์ เอ็กซ์ หรือ Alex ไว้ก่อนเลยนั่นคือ ซี โอ แอล เอ อาร์ เอ็กซ์ ยังคงความบ้าและคงความสุดยอดของความเป็น ทรี ดี Animation ที่ดีเหมือนเดิมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า KenganAshura ทำไมหลายคนถึงมีความสนใจหรือเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่เป็นคลื่นใต้น้ำอย่างมากๆเพราะการ์ตูนเรื่อง KenganAshura นั้นหนึ่งเป็นการ์ตูนประลองยุทธเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความสนใจอยู่แล้วและมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจในการต่อสู้ในแต่ละไฟต์แบบที่ผมพูดไปในเนื้อเรื่องย่อนั่นคือ KenganAshura นั้นมันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับบริษัทหลายๆบริษัทของประเทศญี่ปุ่นและเขาเอาตัวแทนนักสู้มาเพื่อต่อสู้กันมีหลายบล็อกหลายส่วนนักสู้แต่ละส่วนก็จะสู้กันและใครที่เป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดคนสุดท้ายผู้คนคนนั้นที่เป็นตัวแทนของบริษัทนั้นก็จะกลายเป็นผู้ชนะและจะสามารถเป็นผู้ครอบครองเศรษฐกิจญี่ปุ่นไปได้เลยซึ่งก็เราจะเห็นถึงการต่อสู้ต่างๆหลากหลายการต่อสู้และศิลปะการต่อสู้ต่างๆที่น่าสนใจอย่างมากๆในเรื่องราวแต่ในครั้งนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือในการต่อสู้แต่ละไฟของ KenganAshura ในซีซั่นสองนี้มีการอัปเกรดมากขึ้นด้วยนอกจากการต่อสู้ที่ดุเดือดมันสะใจที่เป็นจุดขายสำคัญของ ซี โอ แอล เอ อาร์ เอ็กซ์ ที่ทำเรื่อง KenganAshura ความดิบเถื่อนความมันความสะใจในการทุกการออกมาทุกการออกอาวุธในทุกรูปแบบนั้น ยังคงความดุดันไม่เกรงใจใครเหมือนเดิมและยังคงความบ้าเหมือนกันในการผสมผสาน ทู ดี และ ทรี ดี เข้าไป บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่านี่คือหนึ่งใน ทรี ดี ที่งานคุณภาพสูงอย่างมากๆ ถ้าใครกังวลว่า Kengan Ashura เนี่ยเป็น ทรี ดี แล้วมันจะดีไหมผมบอกเลยว่าถ้าคุณดูไล่มามันจะค่อยๆ อัปเกรดไปเรื่อยๆตามซีซั่นตอนที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งในซีซั่นสองในครั้งนี้ก็ยกระดับงานภาพขึ้นไปอีก และที่สำคัญในทุก fight การต่อสู้ในครั้งนี้ถ้าไม่ใช่พลังอภินิหารหรือเป็นการต่อสู้ที่ใช้การต่อสู้ที่มันเวอร์อย่างมากๆในเรื่องราวในบางตัวละครที่จะมี skill ต่างๆที่อาจจะเวอร์ไปบ้าง แต่ถ้าเป็น skill ที่มีการต่อสู้ที่อ้างอิงจากการต่อสู้ในชีวิตจริง Kengan Ashura ในซีซั่นสองนี้เขาใช้ mocap ด้วย ซึ่งการใช้ mocap นี้มันเพิ่มความเสถียรและการออกอาวุธที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น เพราะฉะนั้นการต่อสู้ถ้าคุณเห็นว่า ทรี ดี Animation ในการต่อสู้ของที่เป็นการต่อสู้ที่เป็นหมัดหมัดการต่อยแบบเหมือนคนทั่วๆไปต่อยกันทำไมมันดู smooth มันดูดีมากขึ้นกว่าซีซั่นแรกนั่นแหละครับคือจุดหนึ่งที่ทาง ซี โอ แอล เอ อาร์ เอส เขาอัปเกรดจากตรงนี้อัปเกรดในตรงจุดที่ถูกจุดมากๆ เพราะมันทำให้ทุกการ fight ต่อสู้ของทุกๆผู้ใน Kengan Ashura มันดุดันมากขึ้น มันสะใจมากขึ้น และพอมันมีอะไรที่เวอร์และมีอะไรที่มันเป็นพลังอภินิหารในเรื่องราวตรงจุดนั้นมันคือจุด finishing หรือจุดจบของการต่อสู้จริงๆ และที่สำคัญขอชื่นชม ซี โอ อีกครั้งหนึ่งว่าเขาเรียงลำดับและดัดแปลงเนื้อเรื่องและเสริมเติมแต่งเนื้อเรื่องใหม่ได้ดีอย่างมากๆจากเวอร์ชันมังงะหนังสือการ์ตูนซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเวอร์ชันมังงะหนังสือการ์ตูนเนี่ยเขาก็มีเนื้อเรื่องในระดับหนึ่งอยู่แล้วและในช่วงซีซั่นสองมันมีเนื้อเรื่องของหลายตัวละครที่ deep ลงไป และไปสู่เนื้อเรื่องที่ลึกในแต่ละตัวละครไปมากขึ้นในแต่ละตัวละคร ซึ่งเราจะเห็นถึงจุดมุ่งหมายปลายทางและทำไมแต่ละตัวละครมันมีจุดมุ่งหมายทำไมเขาต้องมาสู่การต่อสู้ในครั้งนี้และทำไมต้องต่อสู้กัน และเขามีเป้าหมายอะไรกันแน่ทำไมเขาถึงแก้สถานการณ์ณตรงนั้นได้ หรือทำไมเขาต้องเป็นผู้ชนะในศึกครั้งนี้ หรือในศึกครั้งนี้ทำไมเขาถึงพ่ายแพ้ไปได้ เราก็จะเห็นมุมมองต่างๆ ของตัวละครในเรื่องราวมากขึ้น ซึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบ แต่ว่าสำหรับตัวผมที่ผมบอกแล้วผมชอบอย่างมากและ ซี โอ แอล เอ อาร์ เอส นั้นเขาก็อัปเกรดการเล่าที่เป็นเหมือนภาพนิ่งเป็นเหมือนภาพร่างที่เป็นรูปแบบและสไตล์ของ ซี โอ เนี้ยแต่ซีซั่นแรกทั้งสอง part อยู่แล้วด้วย ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเรื่อง Kengan Ashura นั้นในซีซั่นสองนี้ก็เหมือนซีซั่นแรกนะครับบางคนอาจจะสงสัยว่า Kengan Ashura ใน Netflix มันเขียนสองซีซั่นไม่ใช่หรอ จริง ๆ แล้วนะไม่ใช่สองซีซั่นนะครับ Kengan Ashura ที่เราได้ดูณตอนนี้ซีซั่นสองคือซีซั่นสองที่เราดูณตอนนี้นะครับแต่ว่าที่เราได้ดูก่อนนั้นทั้งสองซีซั่นที่มันเขียนใน Netflix มันคือซีซั่นหนึ่งที่แบ่งเป็นสอง part ซึ่งถ้าเราให้เข้าใจง่ายๆคือเหมือน Attack on Titan Final Season ที่เราได้เห็นที่แบ่งเป็น part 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 ต่างๆออกเยอะแยะมากมาย ซึ่งที่ Kengan Ashura นั้นทำนั่นก็คือเขาแบ่งซีซั่นหนึ่งในครึ่งแรกและครึ่งหลังอย่างละ สิบสอง ตอน และซีซั่นสองก็ สิบสอง ตอนเช่นเดียวกันคือที่เราดูณตอนนี้ก็คือเป็นซีซั่นสอง part หนึ่งที่เราดูจบไป และซีซั่นสอง part สองก็ไปรอกันในช่วงของปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมีการปล่อยคลิปตัวอย่างและมีการประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในทาง Twitter หรือ X ของทาง Kengan Ashura ว่า Kengan Ashura ซีซั่นสอง part สองจะมาในช่วงของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็รอกันต่อไปแต่ผมบอกไว้เลยนะครับว่าถ้าคุณภาพงานภาพดีแบบนี้รอไปเถอะครับแล้วก็ความสนุกสนานที่เราได้รับเนี่ยคุ้มค่ากับการรอคอยอย่างแน่นอนเข้าสู่เนื้อเรื่องอีกครั้งหนึ่งนั่นคือ Kengan Ashura นั้นด้วยความที่ สตูดิโอ แอล เอ อาร์ เอ็กซ์ นั้นเขามีการเล่าเรื่องแบบนี้แล้วเขาใช้การเล่าเรื่องที่เป็นภาพนิ่งซะส่วนใหญ่แต่เขามีการภาพนิ่งที่ขยับเหมือนให้มีความ smooth ความสวยให้เป็นเหมือนงานศิลป์เหมือนให้การเล่าความรู้สึกตัวละครภาพในอดีตต่างๆเขาจะใช้ภาพนิ่งซะส่วนใหญ่จะไม่ใช้ภาพขยับหรือถ้าขยับจะเป็นขยับเป็นแบบเล็กๆน้อยๆแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาเกลาได้ดีก็คือบทคำพูดและการเล่าเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกถึงการอินถึงตัวละครต่างๆและพัฒนาการของตัวละครต่างๆและเรารู้สึกได้เลยว่านี่คือเรื่องราวในอดีตของแต่ละตัวละครและเขาส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้ภาพนิ่งอาจจะมีภาพเคลื่อนไหวบ้างในบางตัวละครและก็ทางทีมงานของ ซาซู แอล เอ อาร์ เอ็กซ์ เขาก็จะเอางานภาพสีพวกนั้นมาขยับเป็นเฟรมๆต่างๆให้มันเข้ากับเหมาะกับสถานการณ์ซึ่งมันก็เป็นความเจ๋งแจ๋วของเรื่อง Kengan Ashura ตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วแต่ว่าซีซั่นนี้เราจะเห็นเลยว่าเขาจะใช้วิธีนี้ได้ดีมากขึ้นทำได้สวยงามมากขึ้นและแต่ละภาคในการย้อนอดีตต่างๆน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันและถ้าคุณอินในศิลปะการต่อสู้ไหนผมบอกได้เลยว่าคุณจะรู้สึกซึ้งในแต่ละตัวละครได้อย่างแน่นอนและหนึ่งในตัวละครที่คนเฝ้าจับตามองและรอคอยกันมากที่สุดในไฟต์ต่อสู้ในครั้งนี้เลยนั่นก็คือคู่ระหว่างเก้าล้านวงสวัสดิ์กับคาโนอากิโตะหนึ่งในผู้ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดใน Kengan Ashura ที่หลายคนพูดเลยว่านี่คือเป้าหมายและนี่คือผู้ที่ต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุดใน Kengan Ashura เลยก็ว่าได้ซึ่งซึ่งไฟต์เนี่ยทำไมมันน่าสนใจนั่นคือตัวของเก้าล้านวงสวัสดิ์นั้นเป็นนักต่อสู้มวยไทยซึ่งสำหรับคนไทยเราเราต้องอินอยู่แล้วแต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นตัวเก้าล้านวงสวัสดิ์นั้นเป็นหนึ่งในตัวละครจากการ์ตูนเก่าของผู้วาดของเรื่อง Kengan Ashura ด้วยซึ่งเขาเป็นตัวละครเอกนำเรื่องด้วยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าตัวละครที่แปลเกี่ยวกับมวยไทยหรือมวยพม่าอย่างเซาเปงบอกได้เป็นปากเลยว่าผู้เขียนผู้นี้เขาค่อนข้างให้เกียรติมวยไทยอย่างมากๆเลยนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมกล้าพูดเลยว่าถ้าใครเคยติดขัดกับการ์ตูนหลายเรื่องที่มาจากประเทศญี่ปุ่นและรู้สึกว่าทำไมเขาใช้อาวุธมวยไทยไม่ได้ครบเครื่องเท่าที่เราต้องการแต่ว่าในเรื่อง Kengan Ashura ในซีซั่นสองนี้ทาง ซี โอ แอล เอ อาร์ เอ็กซ์ เขาได้ดัดแปลงเอาเนื้อเรื่องในนะช่วงไฟตรงนี้ที่เป็นไฟที่ต่อสู้ที่คนเฝ้าจับตามองและคนชื่นชอบอย่างมากๆอยู่แล้วมาดัดแปลงได้ดีอย่างมากและสมกับการรอคอยของการต่อสู้ของคู่ที่แข็งแกร่งที่สุดจริงๆทั้งสองคนและบอกเลยว่าเป็นไฟการต่อสู้ที่มันสะใจและสมการรอคอยจริงๆทุกวินาทีที่การต่อสู้ในคู่นี้มันสนุกอย่างมากและเป็นคู่ที่ผมดูซ้ำบ่อยที่สุดด้วยเป็นคู่ที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริงๆและอยากให้ทุกคนไล่มาเพราะมันจะไล่ความสนุกไปเรื่อยๆในซีซั่นสองนี้ในแต่ละไฟคู่แรกมันจะเป็นการต่อสู้เหมือนสัตว์ประหลาดสู้กันเน้นพละกำลังและสู้กันไปเรื่อยอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นการต่อสู้ของความเร็วและความแข็งแกร่งอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นการต่อสู้ของผู้แข็งแกร่งผู้เยี่ยมยุทธที่ฝึกฝนเป็นระยะเวลานานกับผู้ที่มีพรสวรรค์และเป็นปีศาจร้ายในตรงนั้นด้วยเช่นเดียวกันและพอมาไล่มาถึงคู่นี้ที่เป็นคู่ระหว่างคู่ที่แข็งแกร่งที่สุดที่อยู่บนสุดสุดยอดทั้งคู่มันเป็นอะไรที่สนุกอย่าง มากๆเลย อันนี้คือเบื้องหลังของนักสู้นะครับ แต่ว่ามันมีเบื้องลึกเบื้องหลังของบริษัท และผู้ที่อยู่เป็นเจ้าของนักสู้ต่างๆ ที่จะมีเบื้องลึกเบื้องหลังและการหักหลังกันในเรื่องราวของบริษัทต่างๆ ที่จะมีอะไรต่างๆ ที่มันจะทำให้เรื่องราวการต่อสู้ในครั้งนี้มันจะไม่ธรรมดาขึ้นไปอีก และเราจะเห็นถึงความสำคัญของการต่อสู้ในครั้งนี้ว่าทำไมการต่อสู้ในครั้งนี้มันถึงสำคัญมากยิ่งนัก มันไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่มันคือการต่อสู้เพื่อกลุ่มอำนาจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ไม่ใช่แค่ประเทศญี่ปุ่น แต่มันพยายามกุมอำนาจในสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นด้วย ซึ่งเราก็จะเห็นในเรื่องราว ซึ่งมันจะเป็นอะไร ผมอยากให้ทุกคนไปติดตามเอง แต่ว่านี่คือความรู้สึกแบบเบื้องต้นเท่านั้นของ KenganAshura และหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมอยากจะแนะนำให้กับผู้ชม อีกหนึ่งอย่างเกือบลืมไปนั่นคือตัวละครโทคิตะโอมะในซีซั่นสองนี้จะอาจจะไม่ค่อยมีบทสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เวลาในเนื้อเรื่องตรงนี้ในเวอร์ชันมังงะก็จะเป็นช่วงเนื้อเรื่องของแต่ละคู่อยู่แล้วด้วย ส่วนตัวละครโทคิตะโอมะนะก็เราจะได้เห็นในเนื้อเรื่องในอดีตของเขาซะส่วนใหญ่ที่ทำให้เขาปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างที่ค้างคาในใจในอดีตของเขา และทำให้เราเห็นถึงเบื้องลึกเบื้องหลัง และอาการเจ็บป่วยของเขาด้วยที่จะส่งผลถึงการต่อสู้ต่อๆไป ที่ทำให้เราลุ้นว่าโทกิตะโอมะนั้นยังจะต่อสู้ได้หรือไม่แต่ว่านั่นคือหลายสิ่งที่ผมอยากให้คนไปติดตามกันเองและความสนุกต่างๆที่ผมอยากจะให้คุณไปสัมผัสได้ตัวเองนะครับเพราะว่าการ์ตูนประลองยุทธความสนุกของมันไม่ใช่เป้าหมายหรือจุดจบของเรื่องราวแต่มันคือการต่อสู้ตั้งแต่ต้นจนจบต่างหากนั่นคือความสนุกที่แท้จริงของการ์ตูนประลองยุทธนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากสัมผัสการ์ตูนต่อสู้ที่ดูสนุกดูมันดูเพลินตั้งแต่ต้นจนจบและถ้าใครยังตัดสินใจว่าจะดูเรื่อง KenganAshura ดีไหมตั้งแต่ซีซั่นแรกจนถึงปัจจุบันผมบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในการ์ตูนที่ทำให้คุณคุ้มค่าในการดูได้อย่างแน่นอนผม confirm ไว้เลยณที่นี้นะครับแล้วก็รอคอยการมาของ KenganAshura Season สอง part สองในปี สองพันยี่สิบสี่ ไปด้วยกันนะครับบอกเลยว่าไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอนก็ประมาณนี้กันแล้วก็ถ้าใครอยากซื้อแบบรูปเล่มก็สามารถซื้อได้ผ่านทางสยามอินเตอร์คอมิกนะครับไปซื้อกันเยอะๆนะครับเผื่อทางสยามอินเตอร์เขาจะซื้อลิขสิทธิ์กลับมาใหม่อีกครั้งและสามารถผลิตให้จบในซีรีส์ของ KenganAshura และสู่ของภาคโอเมก้าได้นะครับบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในตัวที่ดีจริงๆไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันมังงะหนังสือการ์ตูนและแอนิเมชันในครั้งนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วก็ถ้าใครชอบ KenganAshura ตรงจุดไหนบ้างก็สามารถพิมพ์กันได้ในใต
ก็สามารถพิมพ์กันได้ในใต้
คอม้เมนต์นะ
คอมเมนต์นะ
ครับแล้วก็ถ้าใครชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่อง Vind to Go ด้วยนะครับขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้ถึงในจุดนี้ขอบคุณและบายครับ